เอาพี่กระต่ายใช่ไหมคะ ใครให้มาเอ่ย อุ๊ย
ติดตาม
เอาพี่กระต่ายใช่ไหมคะ
เอามาเร็วๆมาเร็วค่ะ เอาพี่ออส พี่ค่ะ พี่ค่ะรถเร็วค่ะ รถเลี้ยวสิลูก มันไม่เห็นผมรวมอะไรเลย เอาไปไปที่ไหน ไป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 นะ อยากลงแล้วเหรอคะ รถไปนั่งรถไฟแล้ว
มามีเยอะมามีเยอะจัง
แต่แม่แมวลงฝั่งนี้มารินลงฝั่งนี้ โอเคค่ะ ลงมาเลยค่ะ
ไปซ้อนหลังไหม ไม่ซ้อนหลังไหม จบให้มันเลย ก็ยังบอกนะแม่เอาของแรก แม่ไปแรก เนี่ย แหละเลย แม่จับสอง สอง
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบมารินชอบไหมคะ ชอบค่ะ
ค่ะขอเลยค่ะ
ขอหน่อยสิ ขอ
โย่